วันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะคะ หรือเรียกว่าการให้ ไอ วี Fluid ค่ะ ให้น้องๆใช้เอกสารเล่มนี้นะคะ สุขศึกษาและการช่วยการพยาบาลอยู่ที่หน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำก็คือการให้สารละลายที่เป็นของเหลวนะคะ เข้าไปในหลอดเลือดดำให้กับคนไข้ เพื่อรักษาภาวะความเป็นกรดด่างของร่างกายนะคะ ให้อยู่สมดุล และได้รับสารน้ำรวมทั้งสารอาหารผ่านทางหลอดเลือดดำด้วย และนอกจากนั้นก็ยังเป็นการให้ยานะคะ โดยผ่านหลอดเลือดดำตามแผนการรักษาค่ะ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำเนี้ยที่จะต้องใช้หลัก sterile หลักความเคร่งครัดในเรื่องของการป้องกันการปนเปื้อนการติดเชื้อนะคะ อุปกรณ์ที่จะนำไปใช้กับคนไข้จะต้องผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ส่วนน้อง Nurse Aid ก็จะคอยช่วยเหลือนะคะในเรื่องการจัดท่าคนไข้ การช่วยเตรียมอุปกรณ์ รวมทั้งในขณะปฏิบัติช่วยเหลือพยาบาลนะคะ ก็อาจจะได้ช่วยในการตัดพลาสเตอร์และติดพลาสเตอร์ให้คนไข้นะคะ และการเตรียมเทเลือดนะคะ ที่จะนำส่งห้องแลบ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ไอ วี set เรียกว่า ไอ วี set นะคะ หรือ intravenous set intravenous ก็คือเข้าไปในหลอดเลือดดำ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะคะ ปรับระดับค่ะ ให้น้ำหยดนะคะ จะหยดไหลเร็วหรือหยดไหลช้าก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะคะ ที่เราเห็นกันทั่วๆไปก็คือขนาด หนึ่งพัน ซีซี ขวดนี้ขวดใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็ชนิดเขาก็จะเขียนไว้ข้างขวดนะคะ อย่างอันนี้ก็จะบอกว่า ดี ไฟ สไลด์ นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลแล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ หนึ่งพัน ซีซี ส่วนใหญ่คนไข้จะได้ขวดขวดขนาด หนึ่งพัน ซีซี นะคะ อ่า หนึ่งพัน ซีซี อีก อีกชนิดหนึ่ง เอ็น เอส เอส ตัวนี้ก็จะมีน้ำเกลือเป็นส่วนประกอบนะคะ อ่า แล้วมาดูอีกขนาดหนึ่ง น้ำเกลือขนาด ห้าร้อย ซีซี นะคะ ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ดูจากด้านหลังก็จะทราบค่ะ ข้างหลังก็จะบอกว่า ห้าร้อย ตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย ซีซี นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนว่า หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ซีซี นี้ส่วนใหญ่ใช้ผสมยาค่ะ ผสมยาที่ใช้ในการรักษาคนไข้นะคะ ก็จะฉีดยาเข้าไปในขวดน้ำเกลือขวดนี้ แล้วก็ค่อยๆหยดเข้าไปในหลอดเลือดดำให้กับคนไข้ช้าๆนะคะ อ่า อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียม ชิ้นที่สองก็คือน้ำเกลือหรือสารละลายตามแผนการรักษา extension tube ก็คือสายต่อให้น้ำเกลือให้สายยาวขึ้น อ่ะ อาจารย์แกะให้ดูตรงนี้เลยนะคะ วิธีการแกะก็ดูตามขอบนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เอาไว้ให้นะคะ เป็นลูกศรฉีกนะคะ ของ sterile ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในห่อนะคะ ฉีกออกมาก็จะได้ความยาวประมาณหนึ่งฟุตนะคะ หรือหนึ่งฟุตครึ่งนี่แหละ หนึ่งฟุตครึ่งนะคะ ความยาว เพื่อใช้ต่อกับสายน้ำเกลือสายนี้นะคะ ก็คือ ไอ วี set วิธีการต่อนะคะ ก็เปิดจุกด้านนี้นะคะ ของ extension tube แล้วก็ต่อลงไปเลยค่ะ นะคะ ก็จะต่อกันได้พอดีอย่างนี้ค่ะ นะคะ สายน้ำเกลือก็จะยาวขึ้น และนอกจากนั้นค่ะ อุปกรณ์ชิ้นถัดมาที่จะต้องรู้จักนะคะ ก็คือ three way หรือสามทางนะคะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ three way นะคะ ต้องเรียกให้ถูกนะคะ ใช้สำหรับต่อกับสายน้ำเกลืออีกนะคะ เพื่อให้ได้น้ำเกลือหลายเส้นทางนะคะ อ่า ต่อยังไงอาจารย์ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ต่อกับปลายของ ไอ วี set นะคะ อย่างนี้ค่ะ ต่อแล้ว แล้วก็ต่อต้องต่อกับ extension tube นะคะ ก็ต่อแบบนี้นะคะ ต่อเข้ากันพอดีเป็นเส้นตรงนะคะ เราจะเห็นว่ามีสาม สามลูกศรที่ชี้ไปนะคะ ชี้ไปทางขวา ไปทางซ้ายแล้วก็ชี้ลงนะคะ หมายความว่ายังไง ถ้าหาก ถ้าหากรูป รูปเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ น้ำเกลือที่ไหลมา มาจากข้างบนนี้นะคะ จะไม่เข้าร่างกายคนไข้ค่ะ เพราะด้านนี้ปิดอยู่ค่ะ ด้านนี้จะปิดอยู่นะคะ เราจะต้องหันค่ะ หันปลายลูกศรนะคะ ให้เข้าหากันอย่างนี้ค่ะ ลูกศรจะชี้มานี่แล้วก็จะชี้ไปทางขวา แปลว่าน้ำเกลือไหลได้นะคะ ถ้าหากว่าพี่พยาบาลต้องการจะฉีดยาคนไข้เข้าทางหลอดเลือดนะคะ พี่ก็จะฉีดเข้าทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ที่ปิดฝาอยู่นะคะ ก็ใช้วิธีการเปิดฝาเห็นไหมคะ แล้วก็ต่อเข็มฉีดยาเข้ามาทางนี้นะคะ แล้วต้องหมุนปลายลูกศรค่ะ นะคะ เข้าหาด้านนี้นะคะ เข้าหาด้านนี้ ก็คือปิดด้านน้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ ปิดด้านด้านน้ำเกลือไว้ก่อน ตรงนี้น้ำเกลือ ส่วนตรงนี้ก็คือจะไปหาคนไข้นะคะ ก็จะฉีดยาเข้าเข้าเส้นนี้นะคะ ยาก็จะไหลเข้าสู่เส้นเลือดของคนไข้นะคะ เมื่อฉีดยาเสร็จแล้วก็จะปิดค่ะ ปิดจุกที่เปิดไว้เมื่อกี้นะคะ หันลูกศรกลับมาให้เหมือนเดิม เพื่อให้คนไข้ได้รับน้ำเกลือต่อไป นี่นะคะ เป็นวิธีการต่อสายให้น้ำเกลือหรือ ไอ วี set นะคะ เข็มสำหรับให้น้ำเกลือนะคะ มีสามชื่อนะคะ เรียกว่า ไอ วี Catheter หรือ ไอ วี Cat นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า เจลโก้ นะคะ เป็นชื่อทางการค้า อีกชื่อหนึ่งชื่อที่สามค่ะ เรียกว่า Medicut ขนาดก็จะใช้ไม่เหมือนกัน อย่างสีเหลืองเนี้ยขนาด ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ นี้ใช้สำหรับเด็ก เนื่องจากขนาดของเข็มจะเล็กนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นใช้สำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็จะเป็น ยี่สิบ นะคะ ใช้ในกรณีต้องการให้น้ำเกลือไหลเร็วขึ้น เข็มที่ใช้ก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนไข้ที่ต้องผ่าตัดหรือต้องการโหลดน้ำเกลือให้ได้มากกว่าปกตินะคะ ก็จะต้องใช้เบอร์ ยี่สิบ นะคะ แต่ถ้าหากเป็นผู้ใหญ่ทั่วไปนะคะ ใช้เบอร์ ยี่สิบสอง แล้วก็เด็กนะคะ ใช้เบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า เรารู้จักเข็มสำหรับให้น้ำเกลือคนไข้แล้วนะคะ อุปกรณ์ต่อไปค่ะที่จะต้องใช้นะคะ ถุงมือนะคะ ถุงมือใช้เป็นถุงมือสะอาดค่ะ มีผ้ายางกันเปื้อน ชามรูปไต มีทูนิเก้ค่ะ หรือสายยางรัดแขนก่อนที่จะเจาะเลือดหรือให้น้ำเกลือนะคะ มีความยืดหยุ่นได้นะคะ มีแอลกอฮอล์ชุบสำลีนะคะ อย่างน้อย สองก้อนค่ะ มีไมโครปอร์พลาสเตอร์นะคะ ต้องมาคู่กันกับกรรไกรนะคะ อุปกรณ์ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการเก็บเลือดเพื่อส่งตรวจนะคะ คือส่วนใหญ่เมื่อเวลาที่คนไข้ถูกเจาะเข้าเส้นเลือดแล้วเนี่ย เขาจะเก็บเลือดเอาไว้สำรองเพื่อส่งที่ห้องแลบเผื่อหมอจะสั่งตรวจอะไรเป็นพิเศษก็ใช้เลือดตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ต้องใช้ก็คือ เอ่อ ใช้ไซลิงขนาด ห้า ซีซี หนึ่ง หลอดนะคะ แล้วก็จะมีทิ้วสำหรับเก็บเลือดนะคะ ทิ้วเนี่ยมีสองทิ้วนะคะ อันแรกค่ะฝาสีแดงนะคะ คือ cord tube นะคะ cord tube เก็บเลือดขนาด สี่ ซีซี นะคะ ให้ใส่เลือดลงไป สี่ ซีซี tube ที่สองค่ะ ซี บี ซี tube นะคะ ซี บี ซี tube ฝาสีม่วง ให้ใส่เลือดได้ หนึ่งถึงสอง ซีซี ไม่เกิน สอง ซีซี นะคะ เพราะข้างในจะมีสารกันเลือดแข็งตัวที่เรียกว่าเอตตานะคะ อี ดี ที เอ เมื่อใส่เลือดลงไปแล้วไม่เกิน สอง ซีซี ให้เราเขย่านะคะ เขย่าเพื่อ mix ค่ะ mix สารกันแข็งตัวกับเลือดให้เข้ากันค่ะ ก็จะป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัว ทั้งสองหลอดนี้จะต้องเขียนชื่อนามสกุลเลข เอช เอ็น หรือ Hospital Number คนไข้นะคะ บอกว่าจะตรวจอะไรนะคะ อยู่แผนกอะไร ใส่ข้อมูลไปให้ครบบนบนทิวนี้ แล้วเราก็จะส่งไปที่แผนกห้องแลบนะคะ อุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมนะคะ ใช้ในกรณีคนไข้ที่เป็นเด็กนะคะ เด็กเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะแกะพลาสเตอร์ออกแล้วก็ดึงสายน้ำเกลือได้นะคะ เราจะใช้คอนฟอร์มนะคะ พันรอบแขนหรือรอบบริเวณที่ให้น้ำเกลือนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กดึงนะคะ คอนฟอร์มนะคะ และอาจารย์ก็เอาอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งมาให้น้องๆดูนะคะ ตัวนี้ค่ะเรียกว่า scalp vein นะคะ scalp vein ก็คือสายสำหรับให้น้ำเกลือที่ศีรษะเด็กนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใช้กรณีเด็กตัวเล็กๆที่หาหลอดเลือดไม่เจอเส้นเลือดเขามองเล็กมากอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องได้รับการให้น้ำเกลือทางศีรษะนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นเข็มนะคะ แข็ง แล้วพยาบาลก็จะให้น้ำเกลือผ่านทางศีรษะนะคะ ทางเส้นเลือดที่บริเวณศีรษะของเด็กนะคะ อาจารย์เอามาให้ดูเพื่อที่เวลาพี่พยาบาลหรือคุณหมอนะคะ เรียกถามหาว่าช่วยไปหยิบ scalp vein ให้หน่อยนะคะ น้องๆจะได้รู้จักค่ะ นั่นคือเข็มนะคะสำหรับให้น้ำเกลือทางศีรษะเด็กก็คือตัวนี้นะคะ ประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ในการให้ยาได้ด้วยทางหลอดเลือดดำเนี่ยนะคะ พี่พยาบาลก็จะต่อไซลิงยาผ่านทางจุกนี้แล้วก็แทงเข้าไปในเส้นเลือดคนไข้แล้วก็ให้ยาจะทำให้เขาสะดวกง่ายขึ้นนะคะ เรียกว่า scalp vein นะคะ ของทุกอย่างใส่มาในถาดให้เรียบร้อยค่ะ และอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ไอ วี stand หรือเสาน้ำเกลือนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้สำหรับการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำค่อนข้างจะเยอะนะคะ ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ฝากให้น้องๆต้องไปเปิดดูหลายๆรอบอ่านในหนังสือด้วยนะคะ